โอ้วูดนี้ เสียงนี้โหรถจากฮิตาชิ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ได้โหรถจากฮิตาชิหมายเลขที่เท่าไหร่ ฮิตาชิ 4521 กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 276 นะครับ ต้นทางจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว ปลายทางเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้ได้หัวรถจากฮิตาชิหมายเลข 4521 ทำขบวนนะครับ